มันมาก
สวัสดีครับ <coughs> วันนี้ก็
มากเลยอะมากเลย
มาเจอกันตอน เย็นนะครับ หลังจากกินข้าวเสร็จแล้ว ผมก็กินข้าวเสร็จแล้วครับ พอดี <coughs> คุณเมียครับ ก็มาเล่าเรื่องเพื่อน ซึ่งทำอาชีพ พนักงานต้อนรับบนเครื่องบินนะครับ หรือที่ภาษาไทยเราเรียกว่าแอร์ แต่ภาษาอังกฤษเนี่ยเขาจะเรียกว่า flight attendant นะครับ เขาจะไม่ได้เรียกว่า air hostess นะครับ เพราะฝรั่งอ่ะจะเรียกว่า flight attendant นะครับ ก็ เอานั่นแหละครับ ก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ สาวๆ หลายคนก็อยากจะทำ แต่ผมเนี่ย ก็เคยพูดเรื่องนี้ ให้เด็กๆฟังไปแล้ว หรือก็เล่าบ่อยนะครับ ใน Facebook ว่าอาชีพนี้จริงๆแล้วคุณจะต้องเจอกับอะไร <coughs> แต่ก็จะไม่ค่อยมีใครเชื่อครับ คุณเมียผมตอนแรกก็ไม่ค่อยเชื่อผมหรอกครับ ก็คือไม่คิดว่า อาชีพที่สวยงามขนาดนั้นจะต้องมาเจออะไรขนาดนี้ จนเมื่อเพื่อนของคุณเมียครับ ได้เขียนเล่าประสบการณ์ล่าสุด เที่ยวบินล่าสุดนะครับ ก็คือเรื่องของ ขี้ครับ มันมีผู้โดยสารนะครับ ก็คงเป็นผู้โดยสารนะครับ คงไม่ใช่กัปตันหรือไม่ใช่แอร์ด้วยกันนะ ก็เป็นผู้โดยสารแน่ๆล่ะ มันขี้ไว้บน ขี้ไว้ ไม่ได้ขี้ลงโถอะครับอ่ะสรุป แล้วแอร์ก็ต้องเป็นคนเก็บ ซึ่งก็คือเพื่อนผมอะครับ ก็ต้องเป็นคนเก็บ ก็ไม่ใช่เพื่อนผมอะครับ เป็นเพื่อนคุณเมีย เพราะผมก็ไม่ได้สนิทสนมรู้จักอะไรกับเขานะครับ ก็เนี่ยแหละครับ คุณเมียก็เลยเชื่ออย่างที่ผมเล่าว่ามันจะต้องเจอเรื่องแบบนี้ครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยเป็นแอร์นะครับ แต่ก็เคยได้ฟังเรื่องทำนองนี้มาเยอะ ว่าการเป็นแอร์เนี่ย มันจะต้องเก็บขี้ด้วย ถ้ามันมีขี้ที่อยู่นอกระบบอะครับ คือขี้อาจจะ ที่ผมเคยได้ยินมานะ ขี้อยู่ในอ่างล้างหน้า ขี้อยู่บนพื้น ขี้อยู่บนเบาะ ขี้อยู่ในถุง ไอ้ขี้อยู่ในถุงเนี่ยค่อนข้างจะแปลกครับ ก็อาจจะสงสัยว่าเรื่องมันเป็นได้ยังไง ก็คือฝรั่งอะครับเขาก็ไม่เคยขึ้นเครื่องบิน เขาก็ขึ้นเครื่องบิน แล้วเขาก็ ไกลอะครับ บินไกลมันก็ปวดขี้ เขาก็อายุมากแล้ว เขาก็ไปขี้ครับ แต่ว่าเขาไม่รู้จะทำยังไงกับขี้ เพราะว่าโถส้วมบนเครื่องบินมันก็สลับซับซ้อนหน่อยอะเนาะ เขาก็เลยแก้ปัญหาด้วยการเอาถุงนะครับ ถุงกระดาษนะกระดาษไขอะครับ ไปใส่ขี้ แล้วก็ ม้วนม้วนม้วนมานะม้วนถุงกระดาษไขเหมือนถุงไก่ KFC อ่ะ แล้วก็ม้วนมาแล้วพอคราวนี้เขาก็กลับมานั่งที่พร้อมกับถุงขี้เขาอ่ะแล้วเขาก็กดเรียกให้แอร์ มาแอร์ก็มาเขาก็ยื่นถุงให้แอร์ก็ถามว่า นี่ถุงใส่อะไรคะ ก็ถามเป็นภาษาอังกฤษนะนี่ถุงใส่อะไรไอ้ฝรั่งแก่เขาก็บอกว่าเป็นของจากห้องน้ำ แอร์ก็นึกว่าเป็นสบู่เป็นอะไรพวกเนี้ย ผู้โดยสารอาจจะหยิบออกมาอะไรแบบนี้แล้วเอามาคืนก็เลยแกะดู ปรากฏว่าเป็นขี้ ก็เลยถามว่าทำไมถึงทำระยำแบบเนี้ย ผู้โดยสารแก่เขาก็บอกว่าเขาพยายามทำดีที่สุดแล้วเขาก็อธิบายว่าเขาใช้ส้วมไม่เป็นเนี่ยเขาทำแบบนี้มันผิดเหรอ ก็เป็นต้นครับ หรืออย่างกรณีที่ผมเล่าเนี่ยว่าเพื่อนของเมียเนี่ย เจอขี้อยู่ บนพื้นน่ะหรือตรงไหนที่มันไม่ได้อยู่ในระบบมันน่ะ เราต้องเก็บอ่ะคุณลองคิดดูดิโอ้โห แม่ง โอ้โหมันแย่ แล้วมันเรื่องนี้คือเขาเจอกันทั้งนั้นนะครับอาชีพนี้มันต้องเจอครับ แล้วก็มีคนเล่าให้ผมฟังนะบอกว่า เจอขี้ ไม่รู้ทำไมแม่งต้องขี้ใส่เบาะ ตอนจะเครื่องจะลง แล้วแม่งก็ คือตีเนียนอ่ะทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้อ่ะลงเครื่องไปอ่ะแต่แอร์มันจะต้องมาดูแลความเรียบร้อยของเครื่องอ่ะแล้วเจอขี้อยู่บนเบาะอ่ะ มันก็ต้องทำอ่ะเพราะว่ามันไม่มีใครทำไง บอกโคตรโคตรเลวเลยอ่ะ คือ คุณก็อาจจะเจอได้สถานการณ์นี้คุณถ้าคุณทำอาชีพนี้คุณต้องเจอแน่นอนอ่ะเรื่องเกี่ยวกับขี้อ่ะ เขาก็จะบอกกันบอกว่าตัวอันตรายเนี่ย ถ้าแบ่งกันตามวัยนะครับก็คือเด็กกับคนแก่ เด็กก็คือเด็กต่ำกว่า4ขวบ5ขวบลงไปอ่ะส่วนคนแก่ก็คืออายุ75ขึ้นไปอ่ะเนี่ยตัวอันตรายเลยมันจะสามารถก่อเรื่องพวกนี้ได้ดีได้เยอะ มีความเสี่ยงสูงอ่ะ ถ้ามีผู้โดยสารแบบเนี้ย เขา จะแบบเครียดกันเลยอ่ะ ผมก็ แล้วก็อันนี้ผมเจอกับตัวเองนะแต่ผมไม่ได้เห็นภาพนะ ผมก็ถามเขาบอกว่า คือผมจะไปเข้าห้องน้ำไง แล้วห้องน้ำมันปิด อยู่ห้องนึงผมก็ถามว่าทำไมห้องเนี้ยมันปิดล่ะ เขาก็บอกว่าอ๋อมันมีปัญหา แบบบอกแบบรำคาญอ่ะมันมีปัญหา ผมก็ ไม่ได้อะไรมากหรอกก็ไม่ได้ซักไซอะไร ก็ยืนรอห้องน้ำ อยู่ ก็มีแอร์ที่อายุมากกว่าแอร์คนที่ตอบผมนะที่ผมถามเขาอะมาก็บอกว่าให้ปิดไว้ก่อนอย่างเงี้ยถูกต้องแล้วล่ะแล้วเดี๋ยวพอผู้โดยสารซาค่อยมาทำ คือมันมีคนไปขี้ไว้บนอ่างล้างหน้าไงขี้ใส่อ่างล้างหน้าแทนที่จะขี้ใส่โถขี้อ่ะ <coughs> แอร์สาวที่เขาจะต้องเก็บขี้ในอ่างล้างหน้าเขาก็แบบเขาก็ด่า แบบไอ้เหี้ยไอ้สัตว์เลยอ่ะ แล้วก็ด่าแอร์แก่ที่มาสั่งให้เขาทำด้วยอ่ะ คือหมายเป็นใครมันก็โกรธนะเนาะ แม่งผมว่านะก็คืออยากจะบอกว่าน้องๆหนูๆหรือถ้าท่านมีลูกมีหลานเนี่ย ที่อยากจะทำอาชีพนี้ผมว่าลองเอาเรื่องนี้เล่าให้ลูกหลานฟังก่อนหรือน้องๆหนูๆลองพิจารณาก่อนว่า น้องๆหนูๆรับได้ไหมกับการที่จะต้องไปเก็บขี้ มันก็การเก็บขี้บน ความสูง 30,000 ฟุตมันก็ ไม่ได้สูงอะไรหรอกนะ มันก็ไม่ดีหรอกไม่สนุกหรอก
เก็บขี้บนความสูง30,000 ฟุต
คือถ้าคุณได้อ่านที่เพื่อนของเมียผมเขียนน่ะ มันก็ ตลกอ่ะคือแบบเขาเปิดประตูเข้ามาได้กลิ่
อันคุ้นเคยใช่ไหม
นอันคุ้นเคยทะลุหน้ากากเข้ามาลงถึงปอดอะไรของเขาอ่ะ
น่าสงสาร
เขาก็น่าสงสารนะ แต่ว่าเนี่ยแหละแอร์พวกแอร์เขาก็เข้ามาให้กำลังใจกันไงว่าไม่เป็นไรหรอกก็ มันก็เป็นเรื่องปกติอ่ะ แต่บอกจริงนะให้ผมทำนะผมไม่ทำอ่ะ
ไม่เอาเหมือนกัน เด็ดขาด
อาชีพเนี้ย ผมไม่ไหวว่ะ แต่ใครอยากทำก็ทำอ่ะแต่เนี่ยถ้าคุณมีลูกมีหลานหรือว่าน้องๆหนูๆที่ฟังเนี่ย พิจารณาก่อน อันนี้คือข้อเท็จจริงว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นจริงแล้วน้องๆหนูๆจะต้องเจอทำใจได้ไหม คุณไปถามใครเขาไม่บอกคุณตรงๆหรอกเขาก็บอกอาชีพมันดีมันอย่างนั้นมันอย่างนี้ อุ้ยได้บินไปเที่ยวประเทศนู้นประเทศนี้เอาไปเที่ยวเนี่ยก็ไม่ได้ไปนะครับ เครื่องเนี่ยสมมุติ กรุงเทพเยอรมัน คุณบินไปเนี่ยมัน10ชั่วโมง12ชั่วโมงคุณก็เหนื่อยละไปพักเนี่ยก็พักอยู่โรงแรมแถวสนามบิน แล้วคุณจะเข้าเมืองไปเนี่ยมันไกลอ่ะมันก็เหมือนสุวรรณภูมิเข้ามาสีลมอ่ะมันไกลคุณเข้ามาไม่ได้หรอกเพราะว่าคุณก็จะต้องพัก แล้วคุณก็จะต้องมันคือสรุปมันก็ทำอะไรไม่ได้มันก็เที่ยวไม่ได้ อย่าบอกว่ามันเป็นแอร์แล้วมันจะได้ไปเที่ยวหรือได้อะไรมันไม่ได้ครับดังนั้นผมว่าอย่าเป็นแม่งเลย ถ้าอยากจะทำงานเกี่ยวกับเครื่องบินนะคุณไป เรียนการบินไปขับเครื่องบินดีกว่า เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็ขับเครื่องบินกันได้แล้วเยอะแยะนะ ไอ เก็บขี้เนี่ยผมว่าอย่าทำเลย เขาเรียกอะไรนะนางฟ้าเก็บขี้เหรอหรือไงเพื่อนเมียผมเขาเขียนอ่ะ นั่นแหละมันเป็นอย่างนั้นอ่ะก็ฝาก
นางฟ้าเก็บอึ
นางฟ้าเก็บอึ ก็เนี่ยครับ คุณก็ลองคิดดูแล้วกันเอาอย่างนี้ถ้าคุณอยากรู้ว่ามันเป็นยังไงอ่ะหรือว่าลูกคุณหลานคุณอยากเป็นแอร์คุณก็ลองขี้อ่ะ แล้วให้ลูกคุณเก็บหลานคุณเก็บอ่ะ ดูซิว่ามันจะอยากเป็นอีกไหม แล้วบอกว่านี่ขี้พ่อเองนะนี่ขี้ปู่เองนะ แล้วถ้ามันเป็นขี้คนอื่นน่ะ เองจะเก็บได้ไหม นั่นแหละ นะครับก็อย่าเป็นครับอาชีพนี้ผมว่าอย่าเป็น รายได้มันก็ไม่ได้ว่าดิบดีอะไรหรอกครับทำอย่างอื่นดีกว่าครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ